การประหยัดพลังงานเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายและยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม มาดูกันว่าวิธีใดบ้างที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน 1. ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน หลายคนมีพฤติกรรมเปิดไฟทิ้งไว้ในห้องที่ไม่มีคนอยู่ หรือเปิดทีวีและคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้แม้ไม่ได้ใช้งาน ควรฝึกนิสัยปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ออกจากห้อง นอกจากช่วยลดค่าไฟแล้วยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรโดยไม่จำเป็นอีกด้วย 2. ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดยังคงใช้พลังงานแม้จะปิดแล้ว เช่น ทีวี เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ไมโครเวฟ วิธีที่ดีที่สุดคือถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้งานเป็นเวลานาน เพื่อลดการใช้พลังงานแฝงที่เรียกว่าไฟฟ้าสแตนด์บาย 3. ใช้หลอดไฟ LED แทนหลอดไส้หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดไฟ LED มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานที่ต่ำกว่าหลอดไฟแบบเดิม สามารถประหยัดไฟได้มากถึง 80% และยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าหลอดไส้ถึง 10 เท่า แม้ราคาสูงกว่าเล็กน้อย แต่ในระยะยาวจะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้มาก 4. ตั้งอุณหภูมิแอร์ให้เหมาะสม และดูแลรักษาแอร์อย่างสม่ำเสมอ แอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานสูงมาก การตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมคือ 25-27 องศา และใช้โหมดประหยัดพลังงาน จะช่วยลดภาระการทำงานของแอร์ นอกจากนี้ควรล้างแอร์ทุก 3-6 เดือน เพื่อให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและไม่เปลืองพลังงาน 5. ใช้พัดลมแทนแอร์เมื่อทำได้ พัดลมใช้พลังงานน้อยกว่าการเปิดแอร์หลายเท่า หากอากาศไม่ร้อนเกินไป ควรเลือกใช้พัดลมแทนแอร์ หรือใช้พัดลมร่วมกับแอร์เพื่อลดการใช้พลังงานของแอร์ โดยช่วยกระจายความเย็นทำให้สามารถตั้งอุณหภูมิแอร์ที่สูงขึ้นได้ 6. ใช้น้ำอย่างประหยัดและลดการสูญเสียน้ำโดยไม่จำเป็น การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าน้ำ แต่ยังช่วยประหยัดพลังงานที่ใช้ในการสูบน้ำและบำบัดน้ำเสีย วิธีที่ดีที่สุดคือ ปิดก๊อกน้ำขณะแปรงฟัน ล้างจานหรือถูบ้าน ใช้เครื่องซักผ้าเมื่อมีผ้าเต็มถัง และหมั่นตรวจสอบการรั่วไหลของท่อน้ำ 7. ขับรถอย่างประหยัดพลังงานหรือใช้ระบบขนส่งสาธารณะ การขับรถอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเร่งเครื่องอย่างนุ่มนวล หลีกเลี่ยงการเบรกกะทันหัน และเติมลมยางให้เหมาะสม สามารถช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงได้ นอกจากนี้หากสามารถเดิน ขี่จักรยาน หรือใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการขับรถส่วนตัวแล้ว ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานและมลพิษทางอากาศได้มากขึ้น 8. ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เป็นอุปกรณ์ที่ผ่านการรับรองว่ามีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสูง เช่น ตู้เย็น แอร์ เครื่องซักผ้า และไมโครเวฟ หากต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานประหยัดพลังงานเพื่อลดค่าไฟในระยะยาว 9. ใช้พลังงานจากธรรมชาติให้มากขึ้น ลดการใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวัน โดยเปิดหน้าต่างรับแสงแดดแทนการเปิดไฟ ใช้ลมธรรมชาติแทนการเปิดแอร์เมื่อลมพัดเย็น และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หากเป็นไปได้ เพื่อใช้พลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลาสติกและกระดาษเพื่อลดพลังงานในการผลิต การผลิตพลาสติกและกระดาษต้องใช้พลังงานและทรัพยากรมหาศาล หากเราลดการใช้พลาสติก เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก และลดการใช้กระดาษโดยใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แทน ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานทางอ้อม และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การประหยัดพลังงานเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน นอกจากช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรโลกอีกด้วย หากเราทุกคนร่วมมือกันก็จะช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นในระยะยาว